รู้กันยัง เปิดประวัติหัวหน้าแก๊งพึมพำ ภีมวสุ ภีมมีชื่อจริงว่าวสุพลพรพนานุรักษ์ เกิดวันที่ แปด กรกฎาคม สองห้าสี่เก้า เป็นคนจังหวัดตรัง ปัจจุบันเนี่ยกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย หลายคนเนี่ยอาจจะเคยคุ้นหน้าคุ้นตากับภีมวสุมาบ้าง เพราะว่าเป็นเด็กหนุ่มผู้โด่งดังจากการทำคลิปคอนเทนต์บน TikTok มีผู้ติดตามกว่า สอง ล้านคน และการเข้าชมคลิปบน TikTok ทะลุหลัก สิบ ล้านไปแล้ว และภีมเนี่ยเคยมีผลงานในวงการบันเทิงนั่นคือการแสดง เอ็ม วี เพลงขออ้อนหน่อยของนานา ภีมเนี่ยก็ได้มีโอกาสเข้ามาเป็นเด็กฝึกใน เจ็ดแปดเก้า Trainee ตั้งแต่ช่วงปี หกห้า พร้อมเปิดตัวอย่างเป็นทางการในรายการ เจ็ดแปดเก้า Survival ภีมเนี่ยก็จัดเต็มความสามารถด้านการร้องเต้นแรปและก็ได้เห็นความสามารถของภีมในหลายๆ mission ที่ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ เพื่อพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็น